เมียหลวงบุกงานแต่ง เผยหลังขึ้นศาลสู้เต็มร้อย ท้าอีกฝ่าย จะฟ้องกลับก็จ่ายค่าเสียหายมาก่อน นางนิภาพันธ์หมูแก้ว หรือจอย ภรรยาหลวงที่ถือทะเบียนสมรส บุกไปไร้กลางงานแต่ง ที่สามีตำรวจหนุ่ม แอบมาแต่งงานซ้อนกับหญิงอื่น โดยที่ยังไม่ได้หย่า เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดชัยนาท เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน พร้อมด้วยนายอนุสรณ์ อสุรพงศ์ ทนายความ เพื่อนัดฟังคำพิจารณา หลังทนายได้ทำการยื่นฟ้องฝ่ายหญิงที่แต่งงานซ้อน เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สามแสน บาท นายอนุสรณ์ทนายความเปิดเผยว่า วันนี้เป็นวันที่ศาลนัดพิจารณาไกล่เกลี่ย ให้การหรือสืบพยานโจทก์ต้องดูด้วยว่าฝ่ายจำเลยจะมาหรือไม่ ส่วนเรื่องคดีที่ดำเนินการไม่รู้สึกมีความกังวลใจแต่อย่างใด เนื่องจากพยานหลักฐานของคดีมีความชัดเจน ส่วนเรื่องขอค่าเสียหาย ตรงนี้ได้ตั้งไว้ที่ สามแสน บาท อยู่ที่ดุลพินิจของศาลที่จะกำหนดให้